ขอชวนเพื่อน ทำให้แรงหน้าลองเลี้ยว ยิ้มได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัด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 อันไหนอ๋อ
ทีละ
หายใจก็ลูก
หายใจก่อน ลูกก็อยากได้แม่ซักแก้วออกไปลูก
นี่แหละพี่แต่ก็คอยกินเทา
เอาไหมลูก ลูกจ๋า
ค่ะ
เอาไหมจ๊ะ
ไม่เอาค่ะ ตัวเลยค่ะ เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 อันไหนออกจากตามเจ้าเป็นอะไรนั่นกันแล้วให้มาเอาแล้วครับไม่ห่างลูกนะ
แล้วผู้ใดจะกินเป็นเรื่องไม่
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นดอกนักเอกไม่ใช่ตลกดีป่ะเนี่ย
มาเว้นกับว่าได้นอนพี่น้องเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลกับผู้เบิดมือมือนี่ ครับแต่เขาแห้งพัตตาใสสนิทตัวน้อยๆนึง ครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ครับ
อันนี้พ่อ
คือกันก็เนี่ย
พ่อจ๋านี่พ่อ
คือกันเรื่องว่าครับ
เอาน้ำได้ลูกกินน้ำแม่ พ่อจ๋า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  เบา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 
มาหาผู้สาวตั้งสายเกี่ยวเขาบอกว่าเห็นเรา โอ้ยวาสนาเนาะ